พูดถึงทีมติดติดเครื่องกรรมดีของพวกเรานะครับ ก็คือการที่คนเราติดเครื่องกรรมดีได้เนี่ย มันมีอะไรดีๆเกิดขึ้นอย่างแตกต่างจริงๆนะครับ จากนั้นเนี่ย ผมก็ไปพูดถึงจุดเริ่มต้นของมันก็คือการที่เราไปตอบโจทย์ชีวิตให้ดี แล้วเราไปต่อ ตอบโจทย์ชีวิตเราเองนี่แหละนะครับ ทีมกลุ่มคนที่ตอบโจทย์ชีวิตตนเองมาพอประมาณแล้ว แล้วมาคุยกัน ร่วมตอบโจทย์ชีวิตร่วมไปต่อ วันแรกเนี่ยมันมันอาจจะไม่เท่าไหร่นะ โอเคไหมครับ แต่วันต่อๆไปเนี่ย มันจะดียิ่งขึ้น คนเราทำอะไรได้หลายอย่างครับ อยากจะถ้าขอร้องได้ก็คืออยากจะขอร้องให้หยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อนแล้วไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆ บอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อยนะครับ แต่ สิ่งหนึ่ง ในวิดีโอนี้ที่ผมปิ๊งไอเดียจากการที่ทำงานนี่แหละ ไปทำงานแต่เช้าแล้วก็ ระหว่างนั้นผมก็นึกถึง สองอย่างครับสองเสาหลัก ที่ถ้าเราทำแล้วเนี่ย เราจะช่วยกลุ่มคนชุมชนสังคมได้ง่าย ก็คือการที่เราไปช่วย คือตัวผมเองนะ ผมจะตั้งทีมติดเครื่องกรรมดีเนี่ย ผมก็จะทำกิจกรรมการงานอะไรต่างๆ ตามสิ่งที่จะทำนะครับ ตามสิ่งที่พวกเราทีมติดเครื่องกรรมดีจะทำ ชีวิตคนเราก็เหมือนกันทำอะไรได้หลายอย่าง แต่การที่มีกิจกรรมอย่างหนึ่งเคยเห็นไหมครับ เด็กที่แบบ ไปตามห้างแล้วมีกล่องรับบริจาคเพื่อที่จะไปช่วย ไปช่วยสร้างโรงเรียนไปช่วยอะไรให้ชาวเขาอะไรประมาณนั้นนะครับ คือเป็นกิจกรรมของ น้องๆในมหาวิทยาลัย ผมเคยเห็น แต่ผมอยากจะบอกว่า ลักษณะอย่างนั้น กลุ่มคนที่มีความสามารถทำได้ มีทีมครูมีทีมงาน พร้อมเครื่องมือปัจจัยเป็นพี่เลี้ยงไปช่วย ไปช่วยติดตั้ง ติดตั้งเสร็จเดินเครื่องให้นะครับ ในเรื่องของการยกระดับพฤติกรรม พฤติกรรมของคน และยกระดับเวทีให้กับกลุ่มคนที่เต็มใจ คือคือคนไม่เต็มใจคนคิดว่าอะไรเราเราก็ไม่ได้ยุ่งนะครับ แต่คนที่บอกว่า เออ ครอบครัวเราชุมชนเราหน่วยงานเราสังคมเนี่ย อยากไปถึงจุดที่ติดเครื่องพฤติกรรมดี พร้อมกับเวทีที่ดี มันก็เหมือนกับหมู่บ้านหนึ่ง ก็เคยเป็นอย่างที่เป็น แต่หลังจากนั้นเนี่ยหมู่บ้านนั้นคนมีกิจกรรมร่วมกัน มีการจัดตั้งกลุ่ม ชุมชน จัดตั้งไอ้ธุรกิจร่วมกัน smart home smart farm นะครับ ทำชุมชนของตนเองให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดี ร่วมเขาเรียกว่า ละลายพฤติกรรม แล้วสร้างพฤติกรรมใหม่ ที่มันดีมันคือพลังสังคมนะครับ ก็มาบอกไว้เพื่อมันมันเป็นกิจกรรมหนึ่งซึ่งเราสามารถดึง หลักการหรือทำการทำการบ้านเนี่ย ในวิดีโอหมายเลขต่างๆ ที่ผมกล่าวไว้แล้วเนี่ยมาใช้งานได้ ผมจะทำมันแน่นอนเราจะ รวมกลุ่มกันตั้งสถานีพัฒนาส้มตำของเรา พัฒนาสบู่ของพวกเรา พัฒนากลุ่มคล้ายๆสหกรณ์อ่ะร่วมกันมีกิจการมีอะไรร่วมกันนะครับเราทำอยู่แล้ว แต่ เราเกิดมาชาติหนึ่ง เราอาศัยอยู่ในร่างแบบนี้แหละ แต่เราจะเป็นทีม ที่พร้อม จะไป ช่วย คนที่เต็มใจยินดีในการติดตั้ง เดินเครื่องพฤติกรรมดี กับเวทีดีพฤติกรรมดีและเวทีก็คือระบบกลไกอะแหละ นะครับ ในชุมชนสังคมต่างๆ ก็ อยากจะลองดูครับ บอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อยคือตอนนี้กำลังหาพวกมาติดเครื่องกรรมดีก่อนติดเครื่องกรรมดีเสร็จเราสร้างการทำงานและใช้ชีวิตดีเสร็จกิจกรรมหนึ่งที่เราจะทำก็คือทีมงาน มันคือการมันคือกิจกรรมกิจกรรมในชีวิตอะไรนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ไม่ได้คิดมากก็คือคนที่สนุก กับการทำงานและใช้ชีวิต สนุกกับมัน ลองดูครับลองดูขอบคุณนะครับที่จะ ย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆรวมถึงการบอกต่อแนะนำวิดีโอเพราะว่า ไม่เริ่มมันก็ไม่เกิด แต่ถ้าเราเริ่มต้น ในวันข้างหน้าเราอาจจะทำได้ก็ได้